สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องกี้นักขุดครับ วันนี้มาอยู่ในผมเก่าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาแนะนำรถครับคันนี้เลยเป็นหกล้อ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะเอาไปต่อเป็นดำครับใครสนใจสั่งได้เลยครับคันนี้ ราคาย่อมเยาครับถ้าเป็นดำแล้ว ตอนนี้ยังเป็นรถน้ำอยู่ครับเดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นรถดำ สนใจสอบถามได้ครับคันนี้ สวยๆเลยครับคัสซีดี ตอนนี้ยังเป็นคัสซียาวอยู่นะครับ จะเป็นดำเกษตรก็ได้ ลำดิน ดำดินก็ได้ครับ เป็นช่วงหลัง น็อต น็อตหกหมดแล้วครับเป็นหกน็อต งามคักครับคันนี้ คัสซี แจ่ม เพราะว่า พระเจ้าเอาไปเป็น เอ็ดรถดำแล้วครับไว้ขายสำหรับขาย สนใจ อยากได้เป็นดำดินหรือดำเกษตรก็ได้นะครับพอดีงามเลยครับดำเกษตรกับพอดีงามเลย เอาปลายออกนิดๆครับข้างข้างหลัง สี่เมตร สี่เมตรเลยสี่เมตรยี่นะครับสบายสวยๆเลย งามครับครับรถคันนี้ สวยด้วย ไปได้ไปกัน ใส่แบบ ยาวๆเลยครับรถคันนี้เครื่องดีเครื่องแห้งครับ แต่คันนี้จะเป็นร้อยยี่สิบนะครับเครื่องร้อยยี่สิบแรง เป็นหัวตัวใหม่ เพราะว่าเป็นหัวที่เปลี่ยนใหม่ครับเป็นเปลี่ยนหัวใหม่ ใส่หัวเข้าไปสวยด้วยนี่ครับ คัสซีเดี๋ยวให้เบอร์คัสซีครับ เบอร์คัสซีก่อน นี่ครับ คัสซีครับช่วงไปถึงท้ายนู่นนะ อย่างงาม งามดีครับคัสซีคันนี้ยัง ยังแจ่มเลย สวย สวยด้วยครับเดี๋ยวพระเจ้าทางออกครับ ไปต่อเป็นดำ เผาเผาใจด้วยเห็นป่ะครับ เผา คัสซียังยาวเลยครับ เป็นรถ เดิมๆเลยยังไม่เคยตัดเลยครับ คัสซี เต่าแหนบเต่าแหนบแจ๋วครับยังสวย ครบ คัสซีบ่มีบวมเลยครับบ่มีบวมบ่มี ผุ บอกเลยเลยว่างามๆเลยครับคัสซีคันนี้ ภายในก็ยังสวยครับมาดู นี่ครับ ถือว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์มากๆเลย แอร์เย็นสบายครับ แอร์อยู่ข้างบน นี่เบาะ อย่างงามอย่างเท่เลยครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับราคา ราคานี้ ยังบ่ทันได้ตั้งไว้ครับเพราะว่ายังบ่ทันรู้ว่าจะเอาเป็นดำเกษตรหรือดำดินนะครับ แต่ว่าจะเอาไปต่อแล้วครับ ไปทำ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งว่ามีใครสนใจแบบใดมั่งนะครับว่าจะเพชรเป็นดำดินหรือดำเกษตรดี แต่ ถ้าเป็นดำดินก็จะ ดีอีกแบบดำเกษตรก็สวยเลยครับนี่ คันนี้นี่ เเดี๋ยวทางน้ำนี่ยกลงไหวครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ รถน้ำครับ โอ้ยเสียดายเบิ่งนะครับนี่เดี๋ยวให้เบิ่งเครื่องยนต์ ร้อยยี่สิบ ยังแห้งดีขนาดครับเครื่องยนต์แห้งกิ๊ก เกียร์ ก็ยังดีครับ ครับ เกียร์แบบแห้งๆเลยครับ ใช้งานได้ยาวๆสวยครับคันนี้ สวยมาก หัวเก๋งนี่เก็บสีมาใหม่ ถ้าจะทำเป็น ดำดินกัด เอาช่วงล้อเข้า เอาช่วงล้อเข้านะครับ เพราะว่าถ้าบ่เอาช่วงล้อเข้านี่ มันจะยาวเกิน ถ้าเป็นดับเกษตรก็พอดีเลยครับไม่ต้องเอาเข้า สวยด้วย พอดีเพื่อน ตัดปลายออกเนี่ยตรงเรา ตรงยางอะไรครับเอาออกเลย เบิ่งครับคันสีมันงามเลยครับ ผมยังมักเลยคันนี้ สนใจติดต่อได้นะครับยังโสดยังโสด เป็นรถฮิโน่ เออ ได้ไปใส่งานนี่ ไม่ผิดหวังครับรถคันนี้ ถังนี่ก็ขายนะครับถังนี่ก็ขาย ยกลงเหลือใครสนใจก็ขายกันครับถังเป็นถังน้ำครับ จะเอาเป็นเอาไปเป็นถัง ใส่อย่างอื่นก็คือแปลงได้ครับบ่อยากใส่น้ำก็คือไปใส่น้ำยาง ใส่ได้ครับไปทำใหม่ ขายครับ รถงามแบบนี้หายากเลยครับคัดสีสวยๆ แต่ผมว่าใน ส่วนตัวของผมนะผมว่าเอาเป็นเฮ็ด ไปเฮ็ดเป็นดำดินครับคันนี้น่าจะ ดีเลยครับ ทำเป็นลำดิน แจ่ม แล้วก็ใส่คอกนะครับใส่คอกสูงเอา ที่จะบรรทุก หรือว่าใครสนใจแบบใดบอกนะครับ เดี๋ยวทำให้ก็ได้ มีเยอะรถเยอะอยู่ครับอยู่นี่ รถมีเยอะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ เดี๋ยวเราจัดให้ครับ เอาครับแค่นี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผม